တုၵ်ႉၶႁဝ်းၽုတ်း ဝၼ်းၶၢဝ်းယၢမ်းသဵင်ႈသုတ်း တၢင်းတၢႆႁဝ်းတေၽုတ်း ဢမ်ႇလီၶုတ်းလိၼ်ထူမ်ၼႃႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢမ်ႇလီလဵင်ႉငူးႁဝ်ႇဝႆႉၼႂ်းၸႂ် ယၢၼ်ၵႆ ၸႂ်လေႃးၽ ၸႂ်တေႃးသ ၸႂ်မေႃးႁ ၸႂ်မႃႇၼ တိတ်ႉထိ ဢဝိၸ်ႉၸႃႇ ဢွၼ်ၵၼ်ႁႃတၢင်း ၵတ်းယဵၼ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတႃႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းလွႆးလွႆးၸၢင်ႈလႆႈ ၶိုၼ်ႈလွႆၶိုၼ်ႈလွႆးလွႆး ယႃႇႁဵတ်းၽႆးႁဵတ်းၼႅတ်ႈ သွၼ်လိၵ်ႈသွၼ်ထမ်းသွၼ်ၸၢင်ႇၸၢင်ႇ ၵႃႈလႆႈပိင်ႇၺႃႇၺၢၼ်ႇၼႂ်းတူဝ် ႁူႉၼၼ်ဝႆႉပႃႈၼႃႈ ၵတ်ႉၵႃႈဝႆႉပႃႈလင် ႁဵတ်းသင်ႁဵတ်းတႄႉတႄႉ ႁဵတ်းၸေႃႉၸႄႉ ႁၢမ်းၵိၼ်ႁၢမ်းလူႇ ႁူႉၼၼ်ဝႆႉပႃႈၼႃႈ ၵတ်ႉၵႃႈဝႆႉပႃႈလင် ၵျၢင်ႉၵမ်သိၼ်ထမ်းတြႃး ၵျၢင်ႉၵမ်တႄႉတႄႉ ႁဵတ်းၸေႃႉၸႄႉ ႁၢမ်းႁွတ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼႃးလီၵွပ်ႈမူၼ်ႈ ထုၼ်လီၵွပ်ႈဢႅပ်ႇ မႅပ်ႇလီၵွပ်ႈၶူမ်းၸႃး တြႃးလီၵွပ်ႈလင်ႇၵႃႇ တၵႃႇလီၵွပ်ႈၸဝ်ႈမုၼ် ၶုၼ်လီၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမီးၵတိသၸ်ႉၸႃႇ တႃႇၼလီၵွပ်ႈၸႂ် သိၼ်သႂ်ၵွပ်ႈသတိ သမႃႇထိမၼ်ႈၵိုမ်း ၵွပ်ႈၸုၼ်ႉပႅတ်ႈ ၸႂ်တၼ်ႇႁႃႇ ၸႂ်ၵိလေႇသႃႇ ၶႂ်ႈၵိၼ်ၼမ် ၵိၼ်တၢၼ်ႇၵိင်ႇၵွႆႈ ၶႂ်ႈၵိၼ်ၼွႆႉ ၵိၼ်ၵႃႈႁူဝ်မႄႈမိုဝ်း ဢမ်ႇလီထိုဝ်တိုဝ်း ထွမ်ႇၵႂၢမ်းၵူၼ်းမိူၵ်ႈ ၵူၼ်းဝႃႈၵူၼ်းယွင်ႇ ဢမ်ႇလီႁဵတ်းၵၢၼ်ႁၢႆႉၵၢၼ်မိူၵ်ႈ ပွင်ႇထိုင်ၸဝ်ႈထိုင်ၶုၼ် ၶုၼ်ၼၢင်း ၸႂ်သိၼ်ၸႂ်မုၼ် ဢမ်ႇလႆႈသွၼ်ယၢပ်ႇၼႃႈ လေႃးၽၼႆႉဢမ်ႇဢွၼ်လီ ဢဝ်ႁဝ်းတူၵ်းၶီလိူတ်ႇမႆႈ တေႃးသၼႆႉဢမ်ႇဢွၼ်လီ ဢဝ်ႁဝ်းတူၵ်းၶီလိူတ်ႇမႆႈ မေႃးႁၼႆႉဢမ်ႇဢွၼ်လီ ဢဝ်ႁဝ်းတူၵ်းၶီလိူတ်ႇမႆႈ လေႃးၽၼမ် ၶမ်ၸႂ်ယူႇတႃႇသေႇ ဢမ်ႇၵေႇလႆႈၼမ်ႉတႃတူၵ်း မူၵ်းထိုင်မိူင်းငရၢႆး တေႃးသၼမ် ၶမ်ၸႂ်ယူႇတႃႇသေႇ ဢမ်ႇၵေႇလႆႈၼမ်ႉတႃတူၵ်း မူၵ်းထိုင်မိူင်းငရၢႆး မေႃးႁၼမ် ၶမ်ၸႂ်ယူႇတႃႇသေႇ ဢမ်ႇၵေႇလႆႈၼမ်ႉတႃတူၵ်း မူၵ်းထိုင်မိူင်းငရၢႆး လေႃးၽယၢၼ်ၵႆ ၸႂ်ႁဝ်းၸမ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တေႃးသယၢၼ်ၵႆ ၸႂ်ႁဝ်းၸမ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ မေႃးႁယၢၼ်ၵႆ ၸႂ်ႁဝ်းၸမ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ယႃၵႄႈလေႃးၽ ပဵၼ်လူႇတၢၼ်းတႃႇၼ ယႃၵႄႈတေႃးသ ပဵၼ်သိၼ်သီႇလ မီးၸႂ်မဵတ်ႉတႃႇ ယႃၵႄႈမေႃးႁ ဢဝိၸ်ႉၸႃႇ ပဵၼ်ၽႃႇဝၼႃႇ သမထ ဝိပသ်သၼႃႇၼႆယဝ်ႉ။ လေႃးၽ လေႃးၽေႃး กาหือกาอ่ำปอ เจอล้อพ่อหมากเมือก ปิกตาเคิกจังเป็นเมา ตอสะตอซอ เจอตอสะหมากเมือก งาไล่เคิกจังเป็นเมา โมหะโมหอ เจอโมหะหมากเมือก สัตว์ติสันเคิก จังเป็นเมา อ่ำหมออยู่อ่ำหมอเศร้า ไรกังไรเมาต่อโจ ป้อหมออยู่หมอเศร้า อ่ำไรกังไรเมา เอาเฮาหอดนิพพาน อ่ำหมออยู่อ่ำหมอกิน อ่ำมีศีลอ่ำมีธรรม ในพิษมอกันกูวัน ในน้ำตาตกยำ ทำถึงเมืองอะไร ป้อหมออยู่หมอกิน มีศีลมีธรรม อ่ำในพิษมอกันกูวัน ทำเจอหอดนิพพาน อ่ำหูจักตาอ่ำหูจักตัง อ่ำหมอไหวอ่ำหมอวาง ปานาอ่ำสร้างลาง ห้ามหอดเมืองนิพพาน พอหูจักตาหูจักตัง หมอไหวหมอวาง ปานาสร้างลาง เป็นตั้งหอดนิพพาน อ่ำหมอรู้อ่ำหมอต้วย อ่ำหมอเลิกอ่ำหมอย้อย อ่ำช่วยด้วยกันหอดนิพพาน ป้อหมอรู้หมอต้วย หมอเลิกหมอย้อย หมอช่วยด้วยกันหอดนิพพาน กึดกอกกะกามันเป็น ปานาอ่ำไรกัดเย็น ลาดความกะกามันเป็น ปานาอ่ำไรกัดเย็น เฮ็ดฮอดกะกามันเป็น ปานาอ่ำไรกัดเย็น พอกึดกอกดี พอถึงเมืองผีนิพพาน ลาดความดี พอถึงเมืองผีนิพพาน เหตุการณ์ดี พอถึงเมืองผีนิพพาน คนหักมีต่างพื้นหนัง คนจ้างมีต่างพื้นศาสตร์ คนผ้าหมาดมีเต็มวันเต็มเมือง อย่าไปเฮ็ดกันเมื่อการเรื่อง พันเฮอไว้หลายตา หมาเขาไว้หลายเมือง กะตั้งแล้วก็ตื้นเฮือง กะเมืองแล้วก็สายา ในยาตั้งซ้ำสากัดเย็นเตยาว ตัวเปิ่นเป้งหัวเขา ตัวเจ้าก่อเป้งตาตีน อยู่จอมศีลกินจอมตาลา ในยาตั้งกัดเย็นเตยาว สารมือยองกลเก่า เอามาเห่าจอมหลัง เฮ็ดสังก็ตื้นหนำเรือหลัง กะตั้งนาจังไรกัง พ่ออ่ำสารมือยองกลเก่า อ่ำเอามาเห่าจอมหลัง เฮ็ดสังก็ตื้นเรือหลัง กะตั้งนาอ่ำไรกัง เสียวไอหอมหมอกกะจอมลม เสียวให้หอมกวนมีศีลมีธรรม มีตาลา มีเมตตา หอมกว่า สี่จิงแปดป้า สี่หน้าแปดภาย หอมโกไผ่โกตัง หอมหอดเมืองผีเมืองสาง หอมหอดนี่ป่านเตี้ยวนอ ต้นไม้ใหญ่จังมีผี ก้นหางดีจังมีเจ้า เขาเตเสงกินหวาน ก้นตีตกตีผานนอนใด ตารางเงินคำแก้วแสง มีอยู่กูเงาไม้ พอผาใกล้มันจังมี ตาเขาเนี่ยเหมือนงู หูเขาเนี่ยเหมือนเงือก คู่หลังเนี่ยเหมือนนก ซอบเล่นเขาเนี่ยเหมือนหมาวาน โตเขาเนี่ยเหมือนหมาเถิน ใจเขาสั่งเหมือนลิง เอาสติมัดทิ้ง จากหอดนิพพาน สองขอนตาเฮา เฮาออกเงา หอมเป่า ด้วยดิไลตาลธรรมะ สองขอนหูเฮา เฮาออกเงา หอมเป่า ถ่อมตาลธรรมะ สองคู่หลังเฮา เฮามีเงา หอมเป่า ด้วยลมอานาปานา หูเหลียวซบเฮา เฮาออกเงา หอมเป่า ลาตาลธรรมะ สองขวัญมือเฮา เฮาออกเงา หอมเป่า การอยู่ต้านจากก้า สองขวัญตีนเฮา เฮามีเงา หอมเป่า ไปการพุทธศาสนา หมากหัวเจ้าเฮา เฮาออกเงา หอมเป่า แก้งกำวิปัสสนา จักผู้หมักตาล้ำ ให้ตัวจำมันห่างเล่าเล่า ผู้หูเสซอตา ให้ถ่อมสาเสียงหวาน ปานางหูหนังมวย ให้หนมด้วยหอมโอน สิวหานิ่นใจผาน ให้กินหวานหนังเปิน กายาเนื้อตัวเฮา ให้ที่อันอ่อนโอน มาหนอเจ้าเฮา ที่กูวนพ่ออ่ำสุดเสียงไร ว่าไรนั่งให้ ตั้งวันตั้งคืน ยูบนาม สังขารตาลา เป็นเป็นลู่ลู่ ป้ออ่ำโห อายุซุ่มกาขัน ยูบนาม สังขารตาลา เป็นเป็นลู่ลู่ ป้อเฮาโห อายุมีกาขัน เป็นลู่ หูแจงกิเลสาเหือดแห้ง อ่ำไรเกิดไรตายแทง เป็นลู่ หูแจง แห่งยศ มดเย็นเป็นตั้งนิพพาน อันดีจ้าในมีตีเจ้า อันหมดเสมีติหู มีติสติ มีติปิญญา อำเภอผายซ้าย ผายป้ายผายขวา อำนาผายหน้า ปล่อยพาตั้งหลัง มกผังปัจจุบัน เอาสติอ่านจ้อง ปัจจุบันย้ำพอง แต่ใจต้องแมนเมอ หลีจ้างตันปอ สติหล่อเอาไว้ สังแข่งทอกมันนะ ตั้งขี่แมงเจอจังรอด อุเบกขาตาลา ก็เป็นมาซือนา ไม่เป็นเจอพันนิพพาน เทวการกำเหลียว อดเยื่อนกันขันที บารมีขึ้นงับ หากเจ้าเก่าในนำเสียเปิ้น อย่าปันหันเงินลองเหตุการณ์อันดี ขี่เจอเมื่อไรเท่า เอาตาลาเมื่อจำตาย นอนหงายเป็นย่อกา ตายย่อหามกับแปดกลางป่าโยสร้างแข้ง ยุบนำสังขารตาลา มีหลอนมีแกน สังแต่นอ มีปันในจำมา เพราะว่าเฮาหา หมอไว้วางเจอนั่นยาว มีปันในจำมา เพราะว่าเฮาหา หมอไว้วางเจอนั่นยาว มีปันในจำมา เพราะว่าเฮาหา หมอไว้วางเจอนั่นยาว นิพพานัสสะ ปิจโย หอตุ ตนคำเจ้าผู้ว่า นากำตลาสามเยิงโกไลเปิงพิกว่า ธรรมาสักเยิงเครื่องในให้หมดจางโตคาจังก้อมหวังคู่ไว้อะไรทนสามตาอุตนาก้อมยอย้อนกันต่อไว้ที่เขาโยจะผู้เปปมาจิตวาปัสสะโสนปมัจจติโสมังโลกังปะปาเสติอภามุโตวจันติมาอภิวาตนาสีลิสานิจังมุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปาลังนิพพานังปรมังสุขัง นั่นเองว่าคำสมเมตตาหนึ่งเมตตาไว้วางกูคุณนางเฮากลางหลอดตั้งเป็นเมตตาเจ้าเฮาข่มหอมเป่าเฮาเศร้าหลอดเบเข็นสัตวาตั้งเจอเฮามนเสือตอนเตอจึงกัดเย็นเจ้าตาหน้าตั้งเจอเฮามนเสือตอนเตอจึงกัดเย็นเวยาเวจาตั้งเจอเฮามนเสือตอนเตอจึงกัดเย็นสังขาเจ้าตั้งเจอเฮามนเสือตอนเตอจึงกัดเย็นเจ้าพ่อสินธรรมบุญจุ่มเฮาคาเดาคำวันเนอ ตัวใจเอ่ยเสื้อสาเพเข็นสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกกาก็ว่าปอศีลธรรมบุญจุ่มเฮาคาแล้วคำวันเนอตัวใจเอ่ยเสื้อสาเพเข็นสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกขาก็ว่าปอศีลธรรมบุญจุ่มเฮาคาแล้วคำวันเนอตัวเจอเสื้อสาเพเข็นสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกขาลุสิตาเปตังเสียงลาคำวันเนอตัวเจอเสื้อสาเพเข็นสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกขาลุสิตาเปตังเสียงลาคำวันเนอตัวเจอเสื้อสาเพเข็นสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกขาลุสิตาเปตังเสียงลาคำวันเนอตัวเจอเสื้อสาเพเขียนสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกขาผีไปศาสนาตั้งเสียงลาคำวันเนอตัวใจเสื้อสาเพเขียนสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกขาผีไปศาสนาตั้งเสียงลาคำวันเนอตัวใจเสื้อสาเพเขียนสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกขาผีไปศาสนาตั้งเสียงลาคำวันเนอตัวใจเสื้อสาเพเขียนสร้างลางไม่ใจกลางหลอดตั้งลองตุกขาเปิ้นส่งยื่นมาเมตตาตละเฮาหาบกัดเย็นเปิ้นส่งยื่นมาเมตตาตละเฮาหาบกัดเย็นเปิ้นส่งยื่นมาเมตตาตละเฮาหาบกัดเย็นสาธุสาธุสาธุสัพพังอปาราทังคามาตาเม มายากตังปุญญาสามีนาอนุโมทิตาปังสามีนากตังปุญญังมยังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิพันติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิอยากจะตัวดีงามกับตัวหนึ่ง ปนกับแทงวันหนึ่งบุกมือขึ้นไปว่ากันแทงก้นไทยก็ อดกันทีว่าผามันน่ะกูก็กูคน ปากคำไตมันเป็น